ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเป็นอีกหนึ่งจุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกฟรีสำหรับประชาชน โดยให้บริการตรวจมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา จนถึงในวันนี้ยังคงพบว่าประชาชนยังคงให้ความสนใจและประสงค์เข้ารับการตรวจอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าทางสปสช.จะมีการปิดระบบรับลงทะเบียนผ่านออนไลน์ก็ตาม แต่ยังคงสามารถ walk in เข้ามาได้ ทั้งนี้ยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดจากการเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
ด้วยความร่วมมือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ สปสช.ร่วมกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองหรือ สปคม.และคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล จัดตั้งศูนย์ตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุกฟรีสำหรับประชาชนที่มีสัญชาติไทย โดยเริ่มตรวจมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม และดำเนินการไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยหยุดทำการวันเสาร์และวันอาทิตย์ สถานที่คือลานจอดรถชั้นหนึ่ง อาคารบี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยปกติแล้วการจองคิวเข้าตรวจคัดกรองจะเป็นการจองผ่านระบบออนไลน์ควบคู่ไปกับการ Walk in เพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจได้มากขึ้น อีกทั้งยังลดการแออัดและป้องกันคลัสเตอร์ แต่ว่าขณะนี้ทางสปสช.ได้ปิดลงทะเบียนออนไลน์ชั่วคราวเนื่องจากว่ามีผู้จองคิวเป็นจำนวนมากกว่า สี่หมื่น ราย เจ้าหน้าที่จึงอยู่ระหว่างการจัดระบบให้ผู้จองคิวทุกคนสามารถเข้าตรวจได้โดยเร็วเสียก่อน ถึงแม้ว่าจะมีการปิดระบบออนไลน์แต่ประชาชนก็สามารถ Walk in เข้ามาได้โดยไม่จำกัดจำนวนด้านข้อมูลสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานายอรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสปสช.ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าสถิติเฉลี่ยพบคนติดเชื้ออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน เช่น ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หรือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา มีผู้เข้าตรวจกว่า สองพันหนึ่งร้อย คน พบว่าติดเชื้อหรือว่าผลเป็นบวก สองร้อยสามสิบ คน ซึ่งเป็นการตรวจด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ที่มีความแม่นยำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจง่าย ทราบผลไวภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ซึ่งหากพบว่าผลตรวจเป็นลบ สามารถกลับบ้านได้ แต่หากว่าผลตรวจเป็นบวก จะต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบการรักษาแบบ Home Isolation ส่วนจะขยายเวลาเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่นั้น รองเลขาธิการสปสช.ระบุว่าต้องดูความต้องการของประชาชนเสียก่อน ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้ ทางสปสช.จะซื้อชุดตรวจ เอ ที เค แจกให้กับโรงพยาบาลเพื่อให้กับกลุ่มเสี่ยง ซึ่งคาดว่าความต้องการในการตรวจน่าจะลดลง
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ย คนมาตรวจ สองพันหนึ่งร้อย คน
ครับ
นะครับพบผลบวกไป สองร้อยสามสิบ คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถิติที่เราทำมาตั้งแต่วันแรก
ตั้งเป้าไว้ต่อวันเท่าไหร่ครับไม่จำกัด
ไม่ไม่จำกัดครับเข้ามาได้เลย walk in เข้ามาได้
ครับ
นะครับ เราก็ระดมกำลังมาช่วยกันเอาให้หมดคิวครับ
ครับ
นะครับ จะสามโมงสี่โมงห้าโมงก็ไม่ว่ากัน
อ่า แล้วคาดว่าจะมีการเปิดออนไลน์อีกครั้งไหมครับท่านรอง
เดี๋ยวต้องต้องดูความต้องการก่อน เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยทางสปสชจะจะซื้อชุด Antigen test kit เนี่ยนะครับแจกให้กับทางโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลเนี่ยเอาไปให้คนไข้กลุ่มเสี่ยง
ครับ
ความต้องการในการตรวจน่าจะลดลงนะครับ
ครับ แล้วขั้นตอนหากว่าเราพบผลตรวจเป็นลบเป็นบวกเป็นต้องทำยังไงบ้างครับ
Antigen test kit เนี่ยจะให้ผลภายใน สามสิบ นาทีเมื่อได้ผลเรียบร้อยแล้วจุดนี้จะเป็นจุดประกาศผลที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะมีคุณหมอจะมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อธิบายให้คนไข้ที่เป็นผลลบฟังว่า อันที่หนึ่งเมื่อท่านได้รับผลลบแปลว่าท่านอาจจะมีเชื้อน้อยมากหรือไม่มีเชื้อ
ครับ ครับ
ให้พึงระมัดระมัดระวังว่าท่านคือคนติดเชื้อ
ครับ
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ถ้าอยู่ในบ้านต้องแยกออกจากคนอื่นไม่ใช่ของร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ
และสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิด สิบสี่ วัน
ครับ
ส่วนคนที่เป็นผลบวกเนี่ยเราจะลงทะเบียนเข้าไปอยู่ในระบบ Home Isolation
ครับ
เพื่อให้มีแพทย์มีพยาบาลเข้าไปดูแลตามระบบที่ทางกรมการแพทย์และสปสช.ได้ออกแบบระบบไว้ครับ
ทั้งนี้ ทีมข่าวยังได้เข้าไปสอบถามและพูดคุยกับประชาชนที่มาตรวจคัดกรองพบว่าสาเหตุที่ต้องการตรวจหาเชื้อ เนื่องจากต้องการรู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือยัง ถ้ายังก็จะได้สบายใจและป้องกันตัวเองต่อไป และหากว่าติดเชื้อขึ้นมาจะได้รักษาได้ทันท่วงที ด้านบางส่วนก็บอกว่ามาตรวจเนื่องจากพบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง รวมถึงต้องการนำใบรับรองไปยืนยันกับที่ทำงานด้วยว่าพบเชื้อหรือไม่